ตอนนี้นักเดินเรากำลังหาเห็ดครับ นักนักเดินเข้าไปหาเห็ด
ผมหาบ่พอดอกเห็ด
มาเพิ่นได้ถุงหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมนะ
เออแม่นอยู่เพิ่นหาเก่ง
นั่นได้แล้ว
นี่มันยังไกลๆเพิ่นเหลียวเห็นเนาะ
ก้มลงหยิบนี่แสดงโอ้โหดอกงามขนาด
เฮ็ดหยังน่ะ
เห็ดไข่
เนาะ
เห็ดไข่นี่ตีแปลว่าเห็ดดีนบ่ครับ
อ่าใช่ใช่เติบ
ไข่เติบ
เออตาดีไป
เฮียแขกเฮียแขกไม่กล้าเข้าป่าลึกไม่เห็นกับเขา
เห็ดอะไรสัน
โอ้เห็ดเห็ดอะไรนี่เยอะแยะเลยครับนี่อย่าอย่าอย่าไปจับอย่าไปจับ
เอาเห็ดปวก
เฮ็ดปวกด้วยนี่
โอ้เห็ดโอ้เห็ดปวกกิ๊กตัวนี้มาเอาไปเห็ดปวกกิ๊ก
ว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
ปวกโอ้หมู่หนึ่งมาเอาหลอดหลอด
แม่นบ่ แม่นอีหลีแม่นอีหลีปวกเฮ็ดปวก
นี่นี่นี่ เห็ดโคนครับเห็ดโคนมา นี่
หลายอ่ะอยู่นี่เนาะ
ปวกเฮ็ดปวกนี่
นี่มือมือสมังเลยครับเต็มไปหมดเลยนี่ครับเต็มไปหมดเลยนี่โอ
ปวกกิ๊กเฮ็ดปวกกิ๊ก้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์หน่อยถ่ายคอนเทนต์
โอ้นี่นี่เอาดูดูด้วย
เออไทยนะไทยนะ
เอาเอาเอาขึ้นเอาขึ้น
ไงเห็ดอันนี้ด้วย
เฮ็ดยังน่ะ
อ่าตา
เห็ดไข่
เออ
ใช่บ่
อ่า
อันนั้นเห็ดไข่
โอ้
ดูขา
โอ้ดูขาด้วยครับดูขาเห็ด้
โอ
โชคดีจังเลยครับหลายครับโอ้ยมีหลายดอกขนาด
เอาไป เอาไปทำเชื้อนี่
เป็นดอกเลยเหรอ
เออเอาเอาเอาโธ
เห็ดเห็ดที่ผมอยากได้
เอาเอา
จะมี มีไอ้หลังสีส้มนะผมอยากได้หลังสีส้ม
โอ้หลังสีสม
แต่อันนี้หลังสีขาว
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกยังขาวขาเงาปาน
มันเห็ดปวก
โอกิ๊ก
เห็ดปวกบ่แม่นครับบ่แม่นเห็ดเห็ดปวกสิ
ไปแม่นบ่
เห็ดปวกเขาสั่นบกิ๊กกับเขามีเท่านั้น
บ่แม่นเห็ดปวกผู้มันเป็นเห็ดปวกอันมันสิขายาว
เออมันยาวเนาะ
อ๋
ครับแม่น
มันยาวเด้นี่
อันนี้เป็นเห็ดปวกอีกชนิดหนึ่ง
อ
เออเออให้พวกกิ๊กสิบ่ยาวสิ
ครับ เห็ดปวกสีขาสีสั้นๆ
โอ้ขาสั่นๆแล้วก็บ่ดอกไงเห็ดหยังของน้ำทันนี่
อันนี้ยาวเด้นี่ ดูน่ะ
เห็ดไข่
ดูน่ะ
เห็ดไข่เออเห็ดไข่
นั่นแล้วน่ะ
โอ้นุ่น
ข้างใน
เยอะเด้อเนี่ยน้อยน้อย
ในข้างใน
ผู้มนเขาไปได้ผู้นั้นเห็ดเยอะแยะเลยนั่น
ไปแล้ว
อ่าเดี๋ยว
นู่น
หาไปก่อนหาไปก่อน
นู่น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 
โอ้ยาวมันบ่แม่นเห็ดปวกกัน
โอ้
เห็ดไข่
ปาด
เห็ดปวกกินขาบ่ยาว
นี่แหละครับเขาเรียกว่าทรัพย์ในดินทรัพย์ในดิน
เห็ดไข่
ผมเก็บไปเบิดนี่เฒ่าๆผมจะไปเฮ็ดเสื้อ
เออ ทรัพย์ในดินนะครับ
เอานี่อ่ะ
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
อ่า อ่ะ อนุญาตให้เก็บได้ไม่เกินสามสิบโลนะครับ ในอุทยาน <laughs> เอ่อ อ่ะ เอา เห็นเฮียชี้ว่าเห็ดอะไรไปดูก่อน
เขาเอิ้นลิ้นจืดตัวนี้ครับแต่ว่า
มันลิ้นจืด
มันต้องขึ้นกับต้นที่มันกินได้นะ หนึ่งต้นแดง
อ๋อลิ้นจือลิ้นจือเล็ก
อ่าต้นแดงก็กินได้
เห็ดปวกนี่หายากแล้วนะ
มันชีวิตมันสิขึ้นบางต้นมันกินมันกินเป็นพิษ
อันนี้กกต้มเกี้ยงกินได้บ่ครับนี่
ยามมันแล้ว
ฮะ
กกน้ำเกี้ยงได้ครับ
น้ำเกลี้ยงบ่ได้ที่นำเอา
ลิ้นห้วยลิ้นจือแบบนี้
คันต้นแดงครับ
อ๋อ
เห็ดมันบ่ได้ขายยาว
นักเผชิญป่าเราก็เดินมุ่งหน้า เข้าป่าลึกไปอีกครับ
มันคล้ายๆเห็ด
<laughs> นำโดยเฮียแขก
ไอ้หลังสีส้ม
<laughs> เสื้อสีแสดนนครับ
ผมตามหาว่าซั่น
เก่งมากเลย
ไปหาซื้อตลาดก็บ่มี อยากได้เห็ดพันธุ์นี้
โอ้ ได้ระบอบานี่
ได้แล้ว
สะสมใจระบอ
แต่ว่ามันสิเอาประสบผลสำเร็จบ่ในการขยายพันธุ์
เออเอาหันหันมันประสบความสำเร็จแบ่งน้ำไม่ได้จากถุงบัดน่ะ
บอกไฟตะไล
ไฟตะไลคือตัวที่อ่ะ
อ้าว
อ่าตอนนี้ลอดอุโมงค์ไม้ไผ่นะครับเด้อ คุณรามก้มหน่อย
เข้าป่าหาเห็ด
เข้าป่าหาเห็ด ไปหาเห็ดกันบ่
นี่ เบิ่งแต่ทั้งหน้าได้บ่ได้เบิ่งทั้งหลังได้เด้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งทั้งหลังนำเด้อครับเด้อ
จะนอนนั่งอยู่
ทางหลังผู้ผู้ย่างมาทางหลัง เอา นานเห็นบ่ครับเนี่ยโอ้ถือถุงเห็ดตรงต้นเลยเฮ้ยผู้นั้นคือยางน้ำก้นนอบาทนี่ท่านมูบ่นอบาทนี่
สิหาหน่อไม้ <laughs>
เออ เอามา อ่าตามเพื่อนไปครับ โอ้ วันนี้ เดินป่าพาเพื่อนๆมาเดินป่า อยู่บนดอย ผาดงก่อครับ โอ้ สดชื่นอากาศดี น้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ
แถวนี้ช่วงนี้
ต้นไม้ใหญ่ หญ้า เดินผ่านมาเห็นรอยหมูป่า กินเหยื่อนะครับ มันดุดกิน ขี้กระเดือนบ่น้ำหนทางนี่แตกเอเล่เลย นะครับ
สองฝั่ง
นี่ห้อยหมูป่าแลนเต็มเลยครับนี่
น่าเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดละโงกออกดีเด้ สองฝั่ง
เพื่อนเพื่อนเบิ่งนะครับ โอ้ย อากาศดีหลายฝนบ่ตกมื้อนี้
ทีนี้
อ่า
เสียดายยังบ่ได้หลังสีส้มบ่ได้หลังสีส้มอยู่ที่
ผู้อยากได้เฮ็ดไปเฮ็ดพันธุ์อยากได้หลังสีส้มสีแดง ก็บ่ได้ดังใจปานใดแต่ก็ได้หลายเติบอยู่ เอาไปเพาะเบิ่งเด้อหลอดเด้อหามันดีก็สิ นำแนว
ไปจักดอก
<laughs> อ้าว
ดอก
ฮอด ฮอดทางออกแล้วครับบาดนี้ เอาแค่นี้ก่อนฮอดทางออกแล้ว
เห็ดปวกบ่
ลงไปอีก
เห็ดปวก
เฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ
เห็ดปวกอันเก่าล่ะ
โอ้เฮ็ดปวกขายยาวนั่น
แม่น
คือดึงให้มันขามันขาดเนาะ โอ้บ่ขาด โอ
แต่ขามันห้น่อย
मंदिर
ปาดเห็ดปวกภูเขานี่ขายาวอีหลีเนาะ ผู้น่ะดึงก็จะบ่ขึ้นเอาเอาเอาอึดอึดอึดโอ้สุดยอดสุดยอดเอา เอาโลดเพิ่นวายังดอก ผู้น่ะยาวไปทางในผู้ไปหาเบิ่ง ครับ ขึ้นมาถึงปากทางออกแล้วครับทีนี้ เข้าวัดแล้วทีนี้ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ